โอ้ยมายกต่อมา แล้ว แยบแยบโอ้ตามด้วยหมัด cross แล้วก็ฮุกฮุกแล้วก็ขวา คือ หมัดของเขาบางทีมันก็ โอ้ยทั้งแบบต่อยแล้วไปหน้าแล้ว โอ้ยออกอาการหรือว่าเสียหลัก ถ้าเกิดว่าบางจังหวะเนี่ยเขาออกอาวุธแล้วก็ถอยหลังไปด้วยอย่างนี้ด้วยได้ด้วยนะครับ แล้วบางจังหวะเขาก็เดินไปด้วยเดินบุกเข้าไปหน้าเรื่อยๆนะครับ ในการ ปล่อยหมัด แล้วโอ้โห อัดเข้าไปด้วยหมัด cross แย็บ โอ้โหค้างไว้แล้วโอ้โหมีศอกแบบเข้ามาเสริมด้วย แล้วโอ้โหเหวี่ยงล้มลงไป หมดยกไป เดี๋ยวโอ้โห พลิกฮุก แล้วก็ขวาตามด้วยซ้ายสลับกันไปมายกต่อมา รอดูครับว่าเคียมรันอู้ย swing kick ไม่โดน พงศิริโอ้โห คือโซซัสโซเซ อู้โดนอีกแล้วครับ คือใจเขาสู้ครับ พงศิริเนี่ยไม่ทิ้งตัวแล้วก็ไม่หยุดเดินเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเข้าไปแล้วสู้ได้ไม่ได้ก็ตามแต่ก็เดินอ่ะ เนี่ยเดินไล่บทไปเตะไปก็โดนอีกแล้วครับ ถีบแล้วก็สวนหมัดคืนทันทีแย็บ พงศิริอาศัยลูก จะวางแข้งครับโดนถีบสกัด หมัดไป โอ้โหฮุกลำตัวครับ แล้ว ฝั่งของเคียม